นะทุ่มครึ่งคู่4ทุ่มนี่คู่นี้ฮะเบอร์ลี่กับไบรตันครับเบอร์ลี่กับไบรตัน คุณ SAATD บอกว่าแอดได้กี่คะแนนครับสัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้ไป โอ้50กว่าครับอยู่ อันดับไม่ได้700กว่านะครับมันน่าจะ 70,000 ฝาขยายเต็มๆซิ 78,583 ครับผมอยู่อันดับที่ คะแนนได้มาแค่53คะแนนคือหลักๆที่เก็งไว้คือแมนซิตี้มาตามนัดแต่ลิเวอร์พูลครับนะครับ แก๊งลิเวอร์พูลไม่มากองหน้าก็มาบูโน่ก็มาคือตัวที่เราคิดว่าเป็นตัวแถมอย่างเช่นเนี่ยครับกองกลางอาร์เซนอลที่ผมแนะนำแล้วก็กองหลังราคาถูกอย่างล็อกโคดินแล้วก็ประตูนี่คือ3ตัวที่ผมคิดว่าเป็นตัวแถมเลยไปฝากความหวังไว้ที่แมนซิลิเวอร์พูล บูโน่เนี่ยคือมาหมดแต่ว่าลิเวอร์พูลไม่มาตามนัดครับใส่กัปตันซาร่าไปด้วยก็เลยทำได้แค่53คะแนนเท่านั้นครับก็ เจ็บแปลบไปฮะประมาณนี้ฮะ ก็พยายามมาต่อไปครับนะเป้าหมายยังเหลือให้เราเล่นอีก ประมาณ16หรือ18นัดนะครับเกมนี้เกม week ที่23แล้วเป็นทั้งหมด38แมตช์ประมาณนี้พยายามไปต่อไปครับ คู่ต่อไปเบอร์ลี่พบกับไบรตันฮะเบอร์ลี่เกมรับอันเหนียวแน่น พบกับไบรตันที่ล้ม พลิกล็อก น่าดูถล่มทลายชนะลิเวอร์พูลมาได้ 1-0 ไปที่เจ้าบ้านกันอย่างเบอร์ลี่กันก่อนครับ เบอร์ลี่คู่4ทุ่มของพรุ่งนี้วันที่6ฮะ4ทุ่มเบอร์ลี่ผู้รักษาประตูมือหนึ่งแน่นอนครับโป๊ครับ ยืนหนึ่งฮะ หนึบนึบหนึบหนึบมากๆครับโป๊กฤดูกาลนี้เก็บไปได้แล้วทั้งหมด7 clean sheet ครับ กองหลังแน่นอนฮะในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับเชียร์ตลอดครับในแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกผมก็เลือกนะเลือกเข้าสู่ทีมเหมือนกันครับ นะเป็น แล้วก็แบ็ค ตะกี้เมื่อสู้แบ็คขวาแล้วก็แบ็คซ้ายแบ็คซ้ายคงน่าจะใช้เป็นตัวนี้เหมือนเดิมครับเพราะว่าเจ้าของตำแหน่งแบ็ค ซ้ายตัวจริงยังไม่หายเจ็บกลับมาครับสวัสดีครับคุณแซด ลิเวอร์พูลว่าอย่างไรเอ่ยคำนี้เขาว่าลิเวอร์พูลว่าอย่างไรครับลิเวอร์พูลกอไก่ อ๋อจะแซวเขาลิเวอร์พูลไก่ นะครับลูกกลมๆอะไรเกิดขึ้นได้ครับ <laughs> นะ แล้วก็ เนี่ยครับเจ้าของตำแหน่งแบ็คซ้ายตัวจริงยังไม่มี 50% ก็อีกนานครับคงยังและมียังไม่มีข่าวว่า กลับมาซ้อมก็คงน่าจะเป็นตัวนี้ครับยึดตำแหน่งแบ็คซ้ายต่อแล้วก็ตัวที่3ได้เหมือนกันครับตามงบประมาณเซนเตอร์นี่ครับผู้คุมแดนหลังนะครับ หัวใจของเกมรับกองหลังนะ ประมาณนี้ครับนะแล้วก็ถ้างบไม่ถึงยังไงอีกหนึ่งตัวครับในตำแหน่งกองหลังที่น่าเลือกเหมือนกันฤดูกาลนี้ทำได้2ประตู แล้วก็6 clean sheet นะ นะครับ ก็ฟุตบอลครับเราก็อยู่ในกลุ่มนะครับในกลุ่มห้องสนุกดีแล้วก็ เซลล์หยอกๆกันขำๆนะครับไม่เอากันถึงตายเนาะยังไงเราร่วมอุดมการณ์เดียวกันครับคือลุ้นเงินแสนไปด้วยกันนะฮะอยากให้กลุ่มของเราห้องของเราเนี่ย นะครับ แค่หยอกๆขำๆแกมหยิกแกมหยอกครับนะกระเซ้าเย้าแหย่ครับนะตามภาษาฟุตบอลไม่เอากันถึงตายครับนะประมาณนี้ได้หมดครับเชียร์หลักๆเลยก็คือในตำแหน่งของแบ็คฮะนะในตำแหน่งของแบ็ค ซ้ายและแบ็คขวาแบ็คขวาและแบ็คซ้ายได้หมดเลยและหรือถ้าใครจะไปใส่กองหลังก็เนี่ยได้หมดเลยครับหัวใจในกองหลังของเบอร์ลี่นะครับหลังจากที่หายเจ็บกลับมาเนี่ยเบอร์ลี่ก็เริ่มกลับมาเก็บ clean sheet ครับก่อนหน้านั้นที่ ตัวนี้ครับไม่ลงสนามเนี่ยเบอร์ลี่เก็บ clean sheet ไม่ได้เลยหลังจากที่เริ่มกลับมาลงสนามเบอร์ลี่ก็ทยอยเริ่มเก็บ clean sheet ได้นะเก็บ clean sheet ได้นะฮะฤดูกาลนี้ก็ทำได้7 clean sheet ดังนั้นก็คิดว่าน่าจะการันตีหรือถ้าใครอยากจะ นี่ครับ งบไม่ถึงแต่อยากใส่กองหลังเบอร์ลี่3ตัวก็ตัวนี้ก็ได้ครับประมาณนี้ในตำแหน่งตัวรุกของเบอร์ลี่ฮะได้หมดเลยส่วนตัวรับเนาะในตำแหน่งตัวรุกครับต่อไปตำแหน่งตัวรุกถ้าใครสนใจใช้บริการตัวรุกชั่วโมงนี้นี่ครับที่ผมบอกผมจำสลับผมเห็นชื่อมันแบบ สั้นๆแบบนี้ครับ FMYY ตัวนี้ครับนะในตำแหน่งตัวรุกของ เบอร์ลี่ครับ ในตำแหน่งกองหน้าโหตอนนี้เจ็บน่าจะเจ็บอีกพักใหญ่ๆเลยฮะ สวัสดีครับคุณ ALONGKON บอกว่าทอสซาของไบรตันเล่นดีจัดเลยครับ ทอสซาจริงครับก็เป็นทอสซา โมเปแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำไปครับแนะนำไปแต่ผมก็ไม่เลือกเข้าสู่ทีมทอสซายิง <laughs> ก็ผมก็ไม่ได้คะแนนนะอย่างที่บอกครับ ส่วนมากผมก็ไม่ได้ว่าอวยตัวเองแต่ผมว่า 75% ที่ผมเสนอรายชื่อไปเนี่ย มันก็เป็นโอกาสนักเตะที่มีโอกาสที่จะทำคะแนนได้แต่อยู่ที่ว่า เพื่อนๆ จะจิ้มถูกหาข้อมูลเพิ่มเติมมาและกลั่นกรองคิดว่านักเตะคนที่จะทำคะแนนได้หรือเปล่าขนาดผมจิ้มมาเนี่ย ก็เสนอรายชื่อที่จะทำประตูทำคะแนน ผมยังเลือกเข้าทีมตัวเองไม่ถูกเลยครับตัวนี้ฮะเจ็บไป2ตัวกองหน้าความหวังของทีมนะตัวรุ่นเก่ารุ่นใหญ่ สวัสดีครับคุณ ไทยใช่ไหมครับใครก็ได้อะใช่ไหมฮะสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับนะ ก็อย่าหลงเลือกเข้าสู่ทีมนะครับ2ตัวนี้ฮะกองหน้าตัวหลักเลยลูกสายเปิดมงก็เท่ากับว่าจะเหลือตัวนี้เนาะในตำแหน่งตัวรุกที่น่าใช้แล้วก็ ดังนั้นกองหน้าก็จะเหลือ ไม่ใช้อยู่ไม่กี่คนดังนั้นชั่วโมงนี้กองหน้ามาครับก็คงต้องใช้ตัวนี้ครับเพราะเห็นว่าได้ลงสนามอยู่อีกหนึ่งตัวเนี่ยจะมีกองกลางอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวโอ้โหตัวนี้เจ็บไปซะแล้ว เจ็บไปแล้วนะครับตัวนี้เจ็บไปแล้ว ตัวนี้ก็เจ็บไปแล้วนะครับนะเจ็บมาได้2เกมกว่าแล้ว ก็ต้องเหลือคงต้องเหลือ เบอร์ลี่เท่ากับว่าตัวลุกตัวหลักๆนี่ก็ ก็ร้องอื้อหือเหมือนกันนะครับผมได้แต่อุทานว่าอื้อหือ เอาก็ต้องใส่กองหน้าไปแล้วกันครับนะ ไม่มั่นใจถ้ามั่นใจสุดก็นะยืนหนึ่งครับนะรอลงมาก็กองหน้าชั่วโมงนี้ก็ต้องตามเนื้อผ้าครับ ก็ถ้าจะเลือกเบอร์ลี่ก็ต้องเลือกกองหน้าสายหวังเปิดมงครับราคาไม่แพงเจอกับไบรตันที่คิดว่าพอจะสมน้ำสมเนื้อครับคู่นี้เบอร์ลี่อาจจะรับแล้วรอเคาน์เตอร์ ดีๆก็เป็นได้ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับว่าชอนไดเล่นเกมรับ ได้เหนียวแน่นฮะก็ประมาณนี้ครับนะในตำแหน่งตัวรุกตัวรับของเบอร์ลี่ครับถ้าใครสนใจจะใช้บริการก็ ลองดูครับลองดูจิ้มให้ถูกตัวฮะลองจิ้มให้ถูกตัวครับ นะประมาณนี้ผมขอตัดลงนี้กลับไปเป็น หน้าทั่วไปก่อนครับอายครับอายคะแนนตัวเองฮะนะอยากไม่ติด1 ใน 100เลยจะมาแนะนำคนอื่นเขาก็อย่างที่บอกครับไม่ต้องเชื่อผมดูเป็นข้อมูลแนวทางประกอบการตัดสินใจเราเป็นผู้ร่วมอุดมการณ์เดียวกันคือหวังเงินแสนติด1 ใน 100ไปด้วยกันครับนะใครจังหวะดีก่อนจังหวะเข้าก่อนเลือกตัวได้เข้าล็อกก่อนก็ได้เงินแสนก็ยินดีด้วยครับติด1 ใน 100ก็ยินดีด้วยครับเราก็รอจังหวะของเรากันต่อไปฮะ ผู้มาเยือนอย่าง ไบรตันครับ ไบรตันผู้รักษาประตูมือหนึ่งนี่แน่นอนฮะราคาไม่แพง 4.4 เท่านั้นนะ 4.4 เท่านั้น กองหลังแน่นอนครับกัปตันทีม ลูอิสดังครับ กัปตันทีม นะบางจังหวะนะแกก็ สกัดลูกสำคัญสำคัญช่วยทีมเก็บคลีนชีทไปได้ครับและบางทีแกก็ขึ้นไปเตะฟรีคิกบางจังหวะเคยเห็นแกยิงฟรีคิกเข้ามาแล้วนะครับดังนั้นในตำแหน่งกองหลังของเบอร์ลี่ครับนอกจากนี่ฮะนอกจาก ตัวเนี้ยที่มันเจ็บไปแล้วเนี่ยครับยืนหนึ่งที่ผมเชียร์แล้วก็คือลูอิสดังครับนะลูอิสดัง ตามนี้เลยครับ2เลยฮะ3เลยครับเนี่ยครับตามนี้เลยฮะในตำแหน่งกองหลังและ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเล่น เห็นในกราฟแผนการเล่นน่าจะขึ้นเล่นเป็นแบ็คหรืออย่างไรเนี่ยครับนะคู่นี้แหละครับก็3ตัวพอดีแต่จะมีอยู่1ตัวที่ผมเห็น เด่นๆในไฮไลท์ครับนี่ตัวนี้หรือเปล่าสูงใหญ่แต่ว่าแกไม่การันตีตัวจริง 100% นะไม่การันตีตัวจริงค่อนข้างจะสูงก็เลยไม่ค่อยเชียร์นะครับเห็นแกลงอยู่เป็นระยะระยะนะครับแต่ดูใน เวลาดู time เวลาของแกแล้วเนี่ยก็คือไม่การันตีตัวจริง 100% ก็เชียร์เป็นพวกลูอิสดังนี่ครับการันตีตัวจริงแน่ๆฮะนะเนี่ยครับแก๊งนี้ฮะ แต่ถ้าใครอยากจะเสี่ยงช่วงนี้ก็ได้ครับแต่ก็ ตัวนี้ครับในตำแหน่งตัวรับของเบอร์ลี่ครับนะ คุณ THANACHOT บอกว่าสู้ๆครับผมพวกเราสู้ๆครับก็ทำได้เพียงแค่สู้ๆ <laughs> ยังเหลือเวลาครับฤดูกาลนี้ยังเหลือให้เราลุ้นกันอีก10กว่าแมตช์ครับส่วนตัวรุกก็แน่นอนครับชั่วโมงนี้ แก๊งตัวรุกที่พอฝากความหวังได้กับโมเปฮะยังเชียร์ครับเพราะว่าแกรับหน้าที่ยิงจุดโทษของทีมทอสซาก็แน่นอนครับกำลังโดดเด่นโมเปที่เชียร์เพราะว่าอะไรเพราะว่าแกรับหน้าที่ยิงจุดโทษของทีมสวัสดีครับคุณสารัตบอกว่าดีครับแอดสวัสดีครับ แล้วก็ทอสซาก็อย่างที่เราเห็นทราบกันอยู่ผมก็เชียร์มาอยู่ เป็นระยะระยะครับนะติด1ใน3ในตำแหน่งตัวรุกของ เบอร์ลี่ครับ มาอยู่หลายหลายคลิปอยู่เหมือนกันฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ชั่วโมงนี้คงต้อง นี่ครับก็คงเป็นแก๊งนี้ฮะ นะแก๊งนี้เลยครับ3ตัวความหวังในตำแหน่งตัวรุกของ ไบตันไม่ใช่เบอร์ลี่ผมพูดผิดใช่ไหมผมใจลอยไปนึกถึงเบอร์ลี่พูดจบไปแล้วตอนนี้เราอยู่กับทีมไบตันทอสซาของไบตัน เมาเปของไบตันครับผมนะก็ขออภัยล่วงหน้าบางทีผมไปดูคลิปย้อนหลังก็มีจังหวะที่ผมพูดผิดพูดถูกบ้างก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเป็นรายการสดๆนะเป็นรายการสดๆจะพยายามปรับปรุงให้เป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นฮะประมาณนี้ในตำแหน่งตัวรุกหรือ นี่ครับ โอ้แต่เชียร์ไม่ขึ้นฮะนะหลังๆไม่ค่อยได้รับโอกาสแต่ผู้จัดการทีมก็ประมาณนี้ครับในตำแหน่งตัวรุกและตัวรับของไบตันฮะผู้มาเยือนอย่างไบตันถ้าใครสนใจจะใช้บริการก็จัดลงเลยหรือใครจะจัดลงกองหลังของเบอร์ลี่กับไบตันคิดว่าคู่นี้จบ 0-0 ก็น่าลุ้นนะครับคุณสารัตบอกว่าทีเด็ดงวดนี้ต้อง โบเว่น โบเว่นของเวสต์แฮม ก็จริงครับ นะก็จริงพูดถึงเวสต์แฮมเนี่ยโอ้โห มหาเทพเราจุติแล้วนะครับเมสซี่ลิงการ์ด ไม่คาดคิดว่าแกจะมายิงอะไรขนาดนั้นแต่อย่าเพิ่งตกหลุมพรางนะอย่าเพิ่งตกหลุมพรางฟอร์มนัดแรกครับรอดู ก่อนนะแต่ก็